สวัสดีชาวโลก <laughs> ไอ้ไห่ต้อยพามาเก็บกระเทียมอีกแล้วทุกคน ต้อยเริ่มเก็บล่ะ พูด ต้อยต้อยต้อยมีคนเก็บอยู่ข้างบนนู้นด้วยจ้ะ ต้อยหันไปทางขวามีคนเก็บทางนู้นเห็นไหม นู่นน่ะ คือมันเป็นหัวได้นี่ คือเข้าไปได้ บ่บุกรุกที่เขาติ ปีห่างไป2 อาทิตย์ ห่างไป2 อาทิตย์ก็รู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นหลายจ้ะ แต่ว่าตอนแรกไอ้คิดว่ามันเป็นดอกมาเลยเด้เนี่ย มื้อนี้ก็หนาวอีกแหละ ทุกคน ขนาดคนเหยียบ โอ้ย มันต้องหาจุดที่ว่า มันใหญ่ๆ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ไอสิขึ้นไปทางเทิงพุ้น มื้อนี้ไอมาไอบ่ได้นัดต้อยเด้อจ้ะ เพราะว่าไอคิดว่าไอสิบ่ได้มา ไอเมื่อย แต่ว่าแดดมันดีค่ะ ไอก็เลยบอก ถามพี่ขุนว่ามาได้อยู่บ่ ก็เลยมาเลยจ้ะ ตัดสินใจมา ตัดสินใจมื้อเช้านี่จ้ะ โทรหาน้องตอนประมาณ 8-9 โมงนี่ล่ะ ก็พากันมา เดี๋ยวไอสิเก็บหม่องนี่ เพราะว่าต้นใหญ่ โอเค อุ้ย ทุกคนเบิ่งดอกเขา นั่นนะจ๊ะ ดอกก็สูงประมาณฝ่ามือนึงอะเด้ แต่ว่ามันยังบ่ใหญ่ปานใดเด้จ้ะ สิเอาอยู่บ่ทุกคน หรือจั่งใด ไอ้บ่เอารากมันนะคะ ไอ้สิเอาแต่ต้น นี่จ้ะ ตัดเอาต้นมันสิค่ะ ประมาณนี้ เพราะว่า ไอ้บ่อยากเอาไปปลูกแล้วจ้ะ ที่เอาไปมื้อนั้นก็ได้ปลูกแล้ว พอแล้วล่ะ ต้นน้อยๆ พอดีพัด ไอเอาขาหนีบกล้องเลยเนี่ย ทุกคนพี่ขุนขึ้นมาซอยถ่ายคลิปจ้ะ ไอเก็บไปได้ประมาณนี่แหละค่ะ ได้กำหนึ่งละ ต้นกำลังงามจ้ะทุกคน เดี๋ยวไอสิ อุ้ย <laughs> ไอสิตก <laughs> ไอนั่งอยู่โขดหินจ้ะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวไอสิให้พี่ขุนนะซอยถ่ายตรงจุดที่ว่าไอเห็นต้นมันสวยก็คือ จุดที่มันสวยแล้วก็ มันจะมีต้นที่ยาวก็คือจุดที่มันเกิดขึ้นมาจากซอกหินนะจ๊ะ มันสิพยายามขึ้นมาหาแสงเนาะ ต้นมันก็เลยงาม พี่ขุนมาเบิ่งใกล้ๆ คมมาแน่แล้วค่ะ เนี่ยจ้ะ กิ่งไม้มันหลาย ทุกคนเห็นป่ะคะ นี่คือที่มันเขาโผล่ขึ้นมาจากโขดหินเนาะ ไอ้ดึงหินออก มันอาจจะมีอะไรบังนะ เนี่ยจ้ะทุกคน สวยมาก นี่แหละอ่อนๆเนาะ รอบนี้ไออาจสิเอาไปคั้นส้มผักจ้ะ รอบที่แล้วนะไอผัดกินทอดกินกับไข่เจียว โอ้แซ่บ งามๆทุกคนเบิ่ง ทุกต้นที่ขึ้นมามีดอกหมดเลย เนี่ยค่ะดอกเขา เนี่ยงาม เอาไว้ เอาไว้ <coughs> มองใดอีกพี่ขุน คนถ่ายกะสิตกโขดหินคือกันแล้วเนาะ โอ้ นั่นๆๆๆๆ กลิ่นกระเทียมแรงมากเลย จะเลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆ ต้นสวยมากเลย โอเค นี่เราก็จะมุดหาต้นที่มันใหญ่ๆหน่อย เนี่ยทุกคน ต้นแบบเนี้ยน่ากิน มา ใครจะเอาไปผัด รอบนี้ก็ เก็บรอบนี้แล้วก็คงไม่ได้มาหาต้อยนะคะ ไม่ได้มาเก็บด้วยกันอีกแล้วแหละ เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็ไอ้ทำงานแล้วก็ มันก็คงดอกก็คงจะบานแล้วอะไรเงี้ย มาบ่อยๆพี่ขุนแกก็บ่นนะคะ เพราะว่าขับรถไกลแล้วแกก็ง่วงนอน <laughs> ตรงนี้ก็ได้อยู่นะพี่ขุน ตรงนี้ได้อยู่ไหม เดี๋ยวนะ น่าจะได้อยู่ ไอหายใจเอากลิ่นกระเทียมเข้าไปแทบสำลักครับ กระจุกนี้มันยังเล็กแต่ก็ไหนๆก็ได้คุยละ เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ นี่ สวยๆค่ะทุกคน เอาไปผัด ตรงนี้อ่อนๆ โอ้โห กุยช่ายหมูกรอบทุกคน ไอเริ่มคิดเมนูละ แต่ไม่มีหมูกรอบอะสิ ทำไม่ทัน <laughs> โอเค อุ่น คือกิ่งไม้เนี่ย นี่เก็บยากเนี่ย มีแต่ กิ่งไม้เต็มไปหมดเลย Det här är väldigt svårt. Det går inte. Det är mycket folk där, darling.
Mm.
คนมาเต็มเลยทุกคน คนมาเก็บกระเทียมป่า พี่ขุนถ่ายคลิปคนสิ Kan du ta kort på, ta lite film på människor? <laughs> Vill du prova plocka också?
Nej, det spelar ingen roll. Det kan du göra så mycket bättre.
Ja. Du är duktig att äta du.
Det går bra.
<laughs> Du är duktig att äta. Men inte vill plocka. Men du kör mig i alla fall. <laughs> Tack för det.
Varsågod.
Ja. ไอต้องหาต้นใหญ่ๆทุกคน เดี๋ยวนะ เขาก็พยายามจะเกิดแบบดันดันเอาพวกใบไม้อะไรขึ้นมาเนาะ น่าสงสาร มัน ทุกพื้นที่อ่ะมีแต่กระเทียมตรงนี้ค่ะทุกคน พื้นที่นี้คือมีแต่กระเทียม ตอนนี้เราอยู่ที่ แวเนชบอยทุกคน อยู่ใจกลาง อันนี้เป็นแม่น้ำ อันนี้แม่น้ำอะไรนะจำไม่ได้ละ <laughs> แวเน่นโอเค มันเป็นแม่น้ำที่แบบผ่าเมืองไปเลยทุกคน นี่ยาวไปทางนู้นด้วย ต้อยจะพาไปกินข้าวจ้ะ พาไปกินข้าวที่ ไม่รู้ว่าเป็นร้านไทยหรือร้านฝรั่ง เพราะตอนนี้หิวข้าวแล้ว เนี่ยเขามีดอกไม้อ่ะปลูกประดับเนี่ยเห็นไหม สวยมากเลย ให้สองพี่น้องนั้นเขาคุยกันไปก่อนทุกคน <laughs> วันนี้แดดสวยมากเลย พาทุกคนมาดู แม่น้ำแล้วก็ได้ดูคลิปเก็บกระเทียมป่านิดนึงเนาะ
Well, I don't wanna be on the mic with all these words that I think are right. And I'm a child of details. And when I pin it, it's heads, not tails. Don't you think I lick my wounds? Played this game and played the fools. Don't you think that I c'est la vie?